สิงห์อาจเมินเซ็นดีบาร่าร่วมทัพ เชลซีสนหน้าดาวรุ่งลีกเอิง ดาโตโฟฟาน่าย้ายร่วมทีมบุนเดสลีกา สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเย็นนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็สำหรับคนที่มาดูครั้งแรกนะผมทำเป็นตอนๆไปให้ข้างล่างนะครับผมก็สามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลยแล้วก็สามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจได้เลยนะครับผมหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับมาโอเคก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับอันนี้นะครับผมA Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดและติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไปด้วยนะครับ โอเคส่วนอีกอันนึงนะครับผมใครที่มี plan จัดงานอีเวนต์นะครับผมไซส์เล็กกลางใหญ่นะทักไปได้เลยนะครับผมบาโลกันไดเซอร์ทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดฝากไว้ด้วยนะครับโอเคมาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ข่าวของ คนนี้ก่อนเลยนะครับผมโพเชติโน่นะอันนี้เนี่ยรายงานจากนิซาคินเซล่าของอิมนิ่งสแตนดาร์ดนะครับผมบอกว่าโพเชติโน่เนี่ยเป็นคนนำนักเตะเชลซีนะครับผมผ่านการฝึกซ้อมช่วง pre-season ในอาทิตย์แรกที่ได้ทำงานด้วยกันนะครับผมเขาบอกผ่านไปอย่างด้วยความเหน็ดเหนื่อยเลยนะ แหล่งข่าวเนี่ยที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับบอกว่า พวกเขาเนี่ยทำงานกันอย่างหนักมากเลยนะถึงมันจะเป็นสัปดาห์แรกนะครับผมแต่มันหนักกว่า pre-season ที่ฤดูกาลที่แล้วมากๆเลยนะ เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องจักรเลยนะครับผมซึ่งปีนี้จะแตกต่างออกไปนะเด็กๆทุกคนเนี่ยต้องรู้ว่าพร้อมจะเริ่มทำงานได้แล้วด้วยเหมือนกันโพเชติโน่เนี่ยเริ่มทำงานวันจันทร์ที่แล้วนะครับผมและโปรแกรมการฝึกซ้อมช่วง pre-season ของเขาเนี่ยมันสร้างความสำคัญนะให้ทั้งการออกวิ่งออกกำลังกายในโรงยิมเป็นอย่างมากเลยนะครับผม นักเตะของเชลซีเนี่ยต่างเห็นด้วยกับแนวทางนี้นะครับผมหลังจากที่ทราบว่าพวกเขาเนี่ยมีความฟิตน้อยลงนะมากขนาดไหนเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับผมเขาบอกว่าฤดูกาลที่แล้วนะเจ็บนะเชลซีเนี่ยเจ็บไปทั้งหมด 46 ครั้งเลยนะครับผมเป็นอาการเจ็บที่มากที่สุดเลยนะโพเชติโน่เนี่ยบอกกับนักเตะนะครับผมว่าเขาเนี่ยมีนโยบายที่เปิดกว้างนะแล้วก็สามารถเข้ามาพบเขาได้ทุกครั้งเลยไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็ตามสามารถมาพูดคุยว่าเป็นลิ้นพันวะ เข้ามาพูดคุยกับเขาที่ห้องของเขาได้นะครับผมเขาบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสัญญานะการย้ายทีมนะครับผมหรือว่าความกังวลเกี่ยวกับการลงสนามในฤดูกาลหน้านะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนักเตะเชลซีหลายคนที่ติดทีมชาตินะครับผมใกล้จะกลับมาแล้วทั้งเอ็นคุนคูนะครับผมแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับผมจะกลับมาฝึกซ้อมในวันอังคารและก็วันพุธด้วยนะส่วนลูกากูกับอัมพาดูเนี่ยก็คิดว่าน่าจะกลับมาเหมือนกันนะแต่อาจจะเป็นการซ้อมแยกนะครับแบบยืมแบบสำหรับกลุ่มนักเตะที่ยืมตัวนะโดยจะมีคาร์โลคูดิชินี่เนี่ยเป็นคนนำซ้อมนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับผมจะประกอบไปด้วยนักเตะที่ยืมตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะแล้วก็พร้อมจะขายออกไปด้วยเหมือนกันนะครับผม เขาบอกว่านักเตะของเชลซีเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับอีกหนึ่งสัปดาห์ที่หนักหนานะครับผมในการแบบบริหารร่างกายในการฟื้นฟูร่างกายนะครับผมแบบหนักเลยแหละเพราะว่าโพเชติโน่เนี่ยกำลังจะให้โฟกัสไปที่เรื่องของร่างกายอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะก่อนที่จะไปปรับไปเรื่องของแท็กติกก่อนที่จะเดินทางไปที่อเมริกานะครับผมก็ จริงๆพออ่านข่าวไปก็รู้สึกว่าก็จริงเนาะ มันจะมีความแบบความฟิตน้อยลงความฟิตน้อยลงอาจจะทำให้เราเจ็บมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโปเชติโน่แล้วก็ทีมงานเนี่ยอาจจะมองแล้วว่าอาจจะต้องมีการเรียกความฟิตมากขึ้นเพื่อไม่ให้เจ็บซ้ำสองแบบเจ็บระหว่างฤดูกาลเพิ่มเติมอีกก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงความฟิตจะดีขึ้นหรือเปล่าและแท็กติกจะเป็นยังไงตอนที่ไปอเมริกาและช่วง pre-season น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ อย่างที่บอกนะหลายๆคนใกล้จะกลับมารวมถึงคนนี้ด้วยนะครับผมรีไวโควิลนะหลังจากไปรับใช้ทีมชาตินะครับผมก็จะมีทั้งโควิลแล้วก็มาดูเอเก้เนี่ยกลับมาที่เชลซีนะครับผมกลับมาซ้อมแล้วก็จะไป pre-season กันนะ อันนี้เนี่ยรายงานจากอาเดนคายุมบ้าของ Daily Mail นะบอกว่าโปเชติโน่เนี่ยเตรียมที่จะพูดคุยกับโควิลในอาทิตย์นี้นะครับผมและจะมีโอกาสที่ได้อธิบายเกี่ยวกับแผนงานของเขาด้วยตัวเองด้วยนะเชลซีเนี่ยมีความตั้งใจที่จะเก็บรีไวโควิลไว้นะครับผมแล้วก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายและก็พร้อมยื่นสัญญาใหม่ให้กับเขานะครับผมซึ่งการเสนอให้ลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเลยสำหรับเขานะครับผมไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่ทีมชุดใหญ่ของเชลซีนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าพอพอสขายงานไปแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะสุดท้ายเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดมั้งน้องน่าจะอยู่กับเราต่อแล้วก็น่าจะต่อสัญญาหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมสำหรับรีไวโควิลนะ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงเปาโลดิบาล่าหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากมิเกลเดลานีนะครับผมของ Independent นะบอกว่าโปเชติโน่เนี่ยได้ปรึกษากับบอร์ดบริหารของเชลซีนะครับผมว่าต้องการจะเสริมนักเตะที่มีประสบการณ์ในแนวรุกนะโดยจะมีชื่อของ2คนนี้นะครับผมก็คือ ดูซานวลาโฮวิชนะแล้วก็เปาโลดิบาล่าของโรม่านะครับผม เขาบอกว่าในขณะที่นโยบายของเชลซีเนี่ยคือการสร้างทีมจากนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์นะครับผมซึ่งทีมสรรหานะเห็นด้วยกับเหตุผลของโปเชติโน่นะที่ต้องการให้นักเตะเนี่ยมีประสบการณ์จำนวนหนึ่งนะเพื่อมาสร้างความสมดุลให้กับทีมแล้วพวกเขาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแล้วนะว่าเอ๊ะเหตุผลที่เกมรุกของเชลซีมันขาดหายไปในซีซั่นที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะจุดนี้ด้วยเหมือนกันนะในการที่แบบเฮ้ยนักเตะประสบการณ์ในการจะพาทีมไปข้างหน้านะ เขาบอกว่าบางทีเนี่ยการดึงนักเตะมาใหม่เนี่ยอาจจะอยู่ที่แผนสำหรับการปล่อยลูกากูออกไปด้วยในสัปดาห์นี้นะซึ่งอินเตอร์เนี่ยอยากจะเซ็นสัญญากับลูกากูแบบถาวรนะครับผมและยูเว่เนี่ยก็ให้ความสนใจด้วยเหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้การเจรจาเกี่ยวกับวลาโฮวิชเนี่ยมีความราบรื่นมากขึ้นนะส่วนดีบาร่านะครับผมก็ถูกยกให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะตรงที่ค่าฉีกสัญญาของเขาเนี่ยอยู่ที่แค่ประมาณ10ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะซึ่งโปเชติโน่เนี่ยเคยเกือบจะเซ็นเข้ามาแล้วนะครับผมตอนที่อยู่กับสเปอร์นะแต่ตอนนั้นดีลล่มไปเพราะว่าเขาไม่ต้องการย้ายออกจากยูเว่ด้วย ก็ ของดีบาร่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของอายุถูกไหม อายุด้วยแล้วก็ จริงๆประสบการณ์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าใช้ได้แล้วบวกกับเป็นคนอาร์เจนไตน์เหมือนกันด้วยก็อาจจะทำให้พอสเนี่ยอยากจะดึงมาร่วมทีมด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็อ่ะถ้าสมมติเหตุผลที่จะอาจจะไม่ดึงมาอาจจะเป็นเพราะเรื่องของอายุอยากมันต้องแลกแหละประสบการณ์กับอายุเนี่ยมันต้องมาคู่กันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นนี้แหละประสบการณ์เรื่องความสามารถเนี่ยไม่ติดนะแต่เรื่องของแบบเอ้ยการที่แบบอายุเยอะมันจะขัดกับโปรเจกต์ที่ทีมจะดึงมาหรือเปล่าด้วยเหมือนกันสำหรับนักเตะที่ทีมต้องการจะใช้งานต่อไปในอนาคตด้วยอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ เมื่อกี้พูดถึงวลาโฮวิชไปแล้วใช่ไหมไปพูดต่อหน่อย อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกองหน้าแล้วนะครับผม อันนี้เนี่ยรายงานจากอัลเฟโดเบดูล่านะของสปอร์ตอิตาเลียนะบอกว่าเชลซีเนี่ยได้มีการสอบถามยูเว่นะครับผมเกี่ยวกับค่าตัวของดูซานวลาโฮวิชนะซึ่งถูกวางไว้ที่ประมาณ 75-80 ล้านยูโรนะ โรมาโน่พูดเรื่องนี้ว่ายังไงนะเขาบอกว่าการเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่ของเชลซีเนี่ยยังไม่การันตีนะครับผมเพราะว่าโปเชติโน่เนี่ยต้องการเห็นผลงานของ2คนนี้ก่อนนะทั้งอาร์มันโดโบยาแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับผมก่อนที่จะเตรียมเงินประมาณ 60-80 ล้านยูโรเนี่ยสำหรับการคว้ากองหน้าคนใหม่นะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องการความแน่ใจก่อนนะว่ามันต้องการแบบนั้นจริงๆเอ้ยแบบ2คนนี้ไม่ work ว่ะต้องไปซื้อกองหน้าคนใหม่นะครับผม เชลซีอย่างที่บอกนะให้ความสนใจดูซานวลาโฮวิชนะครับผมแล้วก็เมื่อเดือนตั้งแต่เดือนมกรานะซึ่งสโมสรเนี่ยเชื่อว่าเขาทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ยูเว่นะครับผมแต่ก็ชื่นชมเรื่องของทักษะและก็ความมีศักยภาพของเขานะครับผมแล้วก็มีสโมสรเนี่ยที่คนในสโมสรนะชื่นชอบเขาด้วยนะแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับผมก็เอาง่ายๆยังไม่มีการติดต่ออะไรกันเกิดขึ้นนะ นิซ่าคินเซล่าว่ายังไงของนินิ่งสแตนดาร์ดนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยได้จัดทำรายชื่อเป้าหมายของกองหน้าสำหรับโปเชติโน่นะครับผมหลังจากที่เขาเนี่ยแสดงความกังวลนะว่าเฮ้ย มันไม่มีตัวจบสกอร์เลยในซีซั่นหน้านะครับผมซึ่งทำให้เชลซีเนี่ยได้มีการติดต่อกับหลายตัวเลือกนะครับผมทั้งดูซานบาลาโฮวิชของยูเว่นะรวมถึงน้องคนนี้ด้วยนะครับผมน้องคนนี้เนี่ยชื่อว่า เอลีวาฮินะครับผมบางคนอ่านวาฮินะเอลีวาฮินะครับผมเป็นกองหน้าจากมองปลีเยนะก็เป็นทีมชาติน่าจะเป็นเชื้อสายฝรั่งเศสนะครับผมก็อายุไม่เยอะนะแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับผมเขาบอกว่าทีมเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเพราะว่าทีมเนี่ยเพิ่งได้เอฮุนคูแล้วก็แจ็คสันมานะเพราะว่ามีย้ายเข้ามาในซัมเมอร์นี้นะแล้วก็อาจจะมีลูกากูเนี่ยที่ย้ายออกไปด้วยเหมือนกัน เชลซีเนี่ยตั้งค่าตัวลูกากูไว้ที่ประมาณ83ล้าน83โทษที38ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็ออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะแบบยังมีการปัดออกไปนะปัดการเจรจากับยูเว่ออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพราะว่า ข้อเสนอล่าสุดเนี่ยไม่ได้สร้างความประทับใจอะไรเลยนะครับผมเขาบอกว่าการเจรจากับมงปรีเยนะเพื่อสอบถามเกี่ยวกับวาฮินะได้เริ่มต้นนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยทำประตูไปได้19ประตูจาก33นัดในการเล่นฤดูกาลที่แล้วนะครับผมแล้วก็กำลังพิจารณาถึงข้อเสนอมากมายในซัมเมอร์นี้ที่เหมือนแบบนำเข้ามาด้วยเหมือนกันนะ ทีนี้กลับไปที่ดูซานวลาโฮวิชนิดนึงนะครับผมเขาบอกว่าวลาโฮวิชเนี่ยถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมานานแล้วนะหลังจากที่ยูเว่เนี่ยตั้งราคาไว้ที่ประมาณ68ล้านปอนด์นะโปเชติโน่เนี่ยชื่นชอบดีบาร่าด้วยนะครับผมชื่นชอบมานานแล้วแหละแต่อาจจะไม่เหมาะกับโปรเจกต์ที่อายุที่ทีมเนี่ยมองไปถึงผู้เล่นอายุเยอะกว่าด้วยก็เป็นไปได้นะผู้เล่นอายุน้อยนะที่จะเข้ามาในทีมด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนวิกเตอร์โอซิมเฮมนะมองว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าค่าตัวเนี่ยตั้งไว้ที่ประมาณ130ล้านปอนด์นะ130ล้านปอนด์เลยนะครับผมซึ่ง PSG เนี่ยอาจจะเป็นตัวเต็งที่เซ็นสัญญากับเขานะส่วนรัสมุสฮอยลุนนะครับผมอาจจะย้ายไปที่แมนยูนะเพราะเป็นเป้าหมายหลักด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงก็ <coughs> สรุปเลยก็คือ ยูเว่ก็คงอยากขายนั่นแหละแต่ราคาก็ตั้งไว้แพงนะและเชลซีเนี่ยยังไม่ตัดสินใจซื้อกองหน้าตอนนี้นะแต่คนที่ list ไว้อยู่ตอนนี้ก็มีวาลาโฮวิชใช่ไหมแล้วก็มีชื่อใหม่เข้ามานั่นก็คือวาฮิด้วยเหมือนกันนะเขาเดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไงแต่ผมคิดว่าอาจจะต้องมีการขายไปก่อนขายลูกากูออกไปขายโอบาออกไปแล้วก็อย่างที่ข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกนะก็คือว่า พอถ้าสมมุติว่าขายนักเตะออกไปแล้วก็อาจจะเอาเงินมาเซ็นนักเตะสักคนนึงกองหน้าสักคนนึงแต่อย่างที่บอกต้องมั่นใจก่อนนะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะไม่ work สำหรับฤดูกาลหน้าจริงๆแต่อย่างที่บอกนะเมื่อวานมีคนถามว่าเอ้ย วาลาโฮวิชเนี่ยมันจะดีกว่าแจ็คสันยังไงอย่าลืมว่าวาลาโฮวิชเนี่ยพิสูจน์ตัวเอง ใน ลีกระดับสูงมาเยอะกว่าด้วยเหมือนกันเนาะแล้วแบบเล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยแล้วก็ เล่นในลีกสูงสุดน่ะใน top 5 เนี่ยแล้วเราก็ได้ยินชื่อเขามานานแล้วด้วยเหมือนกันเนาะก็มีหลายทีมก่อนหน้านี้ที่อยากได้แต่มีอาการเรื่องบาดเจ็บแล้วก็ความฟิตเนาะก็เดี๋ยวต้องเช็คกันต่อไปแหละถ้าทีมเราต้องการเอาเข้ามาจริงๆก็เดี๋ยวรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะพอเรื่องของกองหน้าไปแวบไปพูดถึงมอยเซสไกเซโดหน่อยนะอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการให้ไกเซโดนะครับผมเขาบอกว่าต้องการให้ได้ไกเซโดก่อนที่จะตัดสินใจไปโฟกัสที่นักเตะคนอื่นนะ เขาบอกว่าแฟนบอลของเชลซีเนี่ยส่งข้อความมาหาผมหลายคนเลยนะครับผมแล้วก็ถามเกี่ยวอัปเดตของไกเซโดนะซึ่งสิ่งที่ผมสามารถพูดได้คือพวกเขาเนี่ยกำลังเจรจากันนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยเช็คให้ดูตอนเช้าอีกทีพบว่าตอนนี้เนี่ยมีการติดต่อกันไปแล้วด้วยนะ เขาบอกว่ามันเป็นสัปดาห์ที่สำคัญของเชลซีเลยนะครับผมสำหรับดีลของไกเซโดนะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดคุยกันเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นแค่การพูดคุยกันปากเปล่านะครับผมไม่ได้เป็นอย่างเป็นทางการนะและก็ยังคงดำเนินการต่อไปเชลซีนะครับผมก็หวังว่าจะผลักดันนะครับผมให้ไกเซโดเนี่ยช่วยผลักดันในการย้ายทีมด้วยนะเพราะว่าใกล้จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวทั้งหมดกันได้แล้วและโปเชติโน่เนี่ยก็ต้องการให้มอยเซสไกเซโดมาร่วมทีมด้วยเหมือนกันนะ ถ้าเอาจริงๆนะถ้าพูดกันตามจริงๆคือน่าจะคุยกันอยู่แต่อาจจะเป็นแบบค่อยๆคุยทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรประมาณนี้แล้วก็จนกว่าแบบทั้งสองฝ่ายจะมั่นใจแล้วก็จะเริ่มเปิดเจรจาอย่างเป็นทางการด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามมันต่อไปคิดว่าไม่น่า จะพลาดแหละผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าพลาดนี้ไม่รู้จะไปเอาใครแล้วนะถูกไหมเพราะฉะนั้นก็รอติดตามมันต่อไปแล้วกันมีข่าวนี่มันอาจจะมีน้อยๆมีน้อยๆแต่มันก็คงมีข่าวให้เราฟังอยู่เรื่อยๆนะสำหรับมอยเซสไกเซโดนะครับ โอเค ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมแวะไปพูดถึงกลับมาพูดถึงน้องคนนี้หน่อยนะครับผมก็น้องคนนี้นะที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นะครับผม คนนี้เอลีวาฮินะครับผมอันนี้เนี่ยชื่อแม่งตลกที่หมายอันนี้เนี่ยรายงานจากเลอกิฟนะบอกว่า เชลซีนะจะยื่นข้อเสนอให้กับเอลิวาฮินะครับผมกองหน้าวัย 20 ปีของมงปลีเยนะและต้องการค่าตัวที่ประมาณ 30 ล้านยูโรนะสำหรับวาฮินะครับผมซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับเขานะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าโคโลมูอานี่เนี่ยจะย้ายทีมด้วยหรือเปล่านะครับผมนอกจากแฟรงก์เฟิร์ตนะก็มีทั้งบอร์นมัธนะครับผมแล้วก็ยูนิโอเบอร์ลินนะแล้วก็ลาซิโอให้ความสนใจด้วยเหมือนกัน ซันติอากูน่าของฟุตแมคคาโต้นะครับผมบอกว่า เอลิวาฮินะครับผมของมงปลีเยเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยเป็นจุดหมายที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็บอกว่าการที่เชลซีโทษทีเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่จะเสริมเขานะครับผมก็คือต้องการจะเสริมเพื่อไปเล่นทีมสตราสบูร์กนะเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับผมให้กับทีมนะแล้วก็มีความเป็นไปได้นะที่จะรับโอกาสระยะยาวที่เชลซีนะครับผมซึ่งตอนนี้มีทั้งโมนาโกนิวคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลที่ให้ความสนใจอยู่ด้วยเหมือนกันนะก็ สูงประมาณ184นะก็เป็นกองหน้ากองหน้าอายุน้อยอ่ะก็เดี๋ยวที่บอกเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีข่าวหนาหูมากขึ้นเดี๋ยวไว้ผมไปดูฟอร์มแล้วมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมยังอยู่ในลีกเอิงนะแต่เป็นเกี่ยวกับคนนี้นะรายานเชอร์กีนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังติดตามฟอร์มของเชอร์กีอยู่นะครับผมซึ่งผมเนี่ยสามารถบอกว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์มากที่สุดคนหนึ่งของโลกนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมที่จะมีสโมสรชั้นนำเนี่ยติดตามฟอร์มของเขานะ เขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยผมไม่รับรู้เลยนะว่ามีการติดต่ออะไรกันระหว่าง2สโมสรหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเชลซีเนี่ยยังคงต้องรอให้ดีลของมอยเซสไกเซโดจบก่อนนะครับผมเพื่อรอดูว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่สำหรับค่าตัวของเขานะก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนกับนักเตะในตำแหน่งต่อไปนะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคก่อนจะไปที่4ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมก็พูดถึงลูกากูหน่อยนะอันนี้เนี่ยรายงานจากซาชาทาวเวอรี่นะครับผมบอกว่าเอาฮีเรานะกำลังยังหวังว่าจะเซ็นลูกากูแล้วก็หวังให้ลูกากูย้ายมานะซึ่งพวกเขาเนี่ยได้ยื่นค่าเหนื่อยนะครับผมไว้ที่ประมาณ 70.3 ล้านปอนด์นะสำหรับ3ปีแล้วครับผมซึ่งเขาบอกว่าปีแรกเนี่ยจะได้ถึง 27.3 ล้านปอนด์เลยนะตามที่เข้าใจนะครับผมเอาฮีเราเนี่ยเป็นสโมสรเดียวที่ยินดีจะจ่ายตามราคาที่เชลซีต้องการที่ 40 ล้านปอนด์นะถึงแม้ว่าลูกากูเนี่ยจะต้องการอยู่ในยุโรปต่อไปก็ตามแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังแอบคิดถึงข้อเสนอของเอาฮีเราด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ฟังหูไว้หูนะ ส่วนโรมาโน่กับจาลูก้าดิมาซิโอเนี่ยพูดคล้ายๆกันนะครับผมบอกว่าลูกากูเนี่ยได้แสดงความชัดเจนอีกครั้งนะว่าเขาเนี่ยมีความตั้งใจที่อยู่ในยุโรปต่อไปและยังไม่มีการพูดคุยกับสโมสรในซาอุเลยตอนนี้นะครับผมอินเตอร์เนี่ยจะกลับมาด้วยข้อเสนอใหม่ซึ่งพวกเขาเนี่ยหวังว่าจะพิจารณานะครับผมให้ลูกากูเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักและก็หวังว่าจะปิดดีลได้ในช่วงนี้เลยเหมือนกันนะ จาลูก้าดิมาซิโอเนี่ยบอกว่าอินเตอร์มิลานนะกำลังวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับลูกากูนะครับผมที่อย่างน้อย 30-35 ล้านยูโรถ้าราคานี้จริงๆผมว่าเชลซีก็บอกปัดอยู่ดีเพราะว่าเชลซีเนี่ยอยากได้ที่38ล้านปอนด์หรือ40ล้านปอนด์ด้วยนะถ้ามา30 35เนี่ยมัน30ต้นๆเนี่ยนะยังไม่ถึงที่เชลซีต้องการก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงคริสเตียนพูลิซิชหน่อยอันนี้รายงานจากโรมาโน่นะแล้วก็มาเตโอโมเลโตของเรเลโวบอกว่าพูลิซิชนะครับผมตอนนี้เนี่ยจะอยู่ในอิตาลีเพื่อตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้นะครับผมและจะเซ็นสัญญาในฐานะนักเตะคนใหม่ของเอซีมิลานแบบถาวรจากเชลซีนะเอกสารทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับผมจาก2สโมสรนะซึ่งพูลิซิชเนี่ยจะเซ็นสัญญาจนถึงเดือนมิถุนาปี 2027 เลย มาเตโอโมเลโตบอกว่าตอนนี้นะครับผมพูลิซิชเนี่ยมีแผนที่จะอยู่เมืองมิลานในวันพุธและจะเซ็นสัญญาในวันพฤหัสนี้เลยก็เดี๋ยวรอดูว่าวันพฤหัสนี้จะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นหรือเปล่าสำหรับคริสเตียนพูลิซิชนะครับ โอเคเอาข่าวต่อไปนะครับผม Here we go นะแต่ไม่มีรูปนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะบอกว่าดาโตโฟฟาน่านะครับผมเพิ่งตรวจร่างกายเสร็จในฐานะนักเตะใหม่ของยูริโอมเบอร์ลินนะครับผมแบบยืมตัวจากเชลซีนะตกลงกันได้แล้วตอนนี้เซ็นเอกสารสำหรับการยืมตัวจนถึงเดือนมิถุนา 2024 นะครับผมไม่มีออปชั่นซื้อขาดรวมเข้าไป Here we go แน่นอนนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะก็ มีการน่าจะมี Official ไปแล้วด้วยแหละป่านนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้ที่ผมเขียนอยู่เนี่ยที่ มี Official มาแล้วด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวมีภาพเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวไว้มาแชร์ให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ Official เหมือนกันนะครับผมอ่ะก็คือคนนี้นะบาบ้ารามันนะครับผมอ่ะปิดตำนานแล้วเรียบร้อยนะ <laughs> ปิดตำนานซื้อมาไม่ได้ใช้นะครับผมอ่ะย้ายไป PAOK แล้วเรียบร้อยนะครับผม รูปมันดุไปปะวะ <laughs> ก็ไว้มีโอกาสดูอะไรแล้วเดี๋ยวไว้มาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะโอ้โหไปสักไกลเลยไม่รู้จะไปดูตรงไหนนะก็ขอให้โชคดีในเส้นทางเดินต่อไปแล้วกันนะครับผมกับบาบ้ารามันนะโอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ก่อนจะจากกันไปขอฝากไว้ด้วยเลยกับ Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้แนวการพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Ray of Sunshine ฝากไปด้วยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับผมใครมี plan จัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดบาโลออร์แกไนเซอร์นะครับฝากไว้ด้วยบาลัวฝากไว้ด้วยนะครับโอเคอ่ะแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะคิดเห็นยังไงอ่ะ อยากได้ดีบาร่าไหมอ่ะอยากได้ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็ ใครเคยดูฟอร์มมั่ง ใครดูฟอร์มมั่งอาฮิ วาฮิโทษทีนะครับผมเคยดูก็ลองแชร์มาดูหน่อยนะแล้วก็คิดว่าไงดาโตโฟฟาน่าย้ายแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูภาพหรืออะไรก็เดี๋ยวเอามาแชร์ใน community แล้วก็ในแฟนเพจให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมรออ่านคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย